เวลาเราเห็นคนทำอะไรไม่ดี อย่าไปเกลียดมัน เราไม่มีหน้าที่ไปตัดสินใครเดี๋ยวกรรมตัดสินเองแต่กรรมมันไม่ใช่มีเงื่อนไขเดียวทำแล้วจะต้องรับทันทีบางคนชั่วบางคนนะมันไม่ได้ชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เคยทำความดีมา กุศล วิบากยังให้ผลอยู่ ตอนนี้ทำชั่ว รู้สึกทำไมคนชั่วมันไม่ได้รับผล มันยังไม่ถึงเวลานะ ถึงเวลาแล้วมันก็จะเห็นผลเองอ่ะ อันนี้หลวงพ่อเชื่อมั่นนะ ในเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยเชื่อแน่นแฟ้นเลย ตอนที่หลวงปู่เทศลงไปภาคใต้ใหม่ๆคนก็แกล้ง ใส่บาตรเอาของสกปรกห่อใบตองใส่บาตร กลับมาถึงวัดท่านก็บอกลูกศิษย์ให้ใบตองของเจ้านี่เอาออกซะแล้วก็ฉันข้าวปกติ พวกนั้น ไม่เจริญนะ สุดท้ายก็ลำบากจริงๆเราไม่ต้อง ไปเกลียดใครนะเห็นเขาทำไม่ดีไปโกรธไปเกลียดเขา จิตของเราเศร้าหมองให้เรามีธรรมะของเราไว้ก็แล้วกัน ใครชั่วก็ช่างเขาเราอย่าชั่วก็พอละ ถือหลักอันนี้ไว้